สวัสดีนะปอ ในส่วนของตรงนี้ครูจะบอกว่า ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกในในชีวิตเราอะ เพียงแค่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเช่นอาจารย์ท่านคอมเมนต์หรืออะไรต่างๆถูกไหม ในมุมมองของท่านคือเราต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนว่า ในมุมมองของอาจารย์ท่านพูดแบบนั้นถูกไหมทีนี้หน้าหน้าที่ของเราอะปอ ไม่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตเราก็ตามที่ไม่ใช่ตัวเราทีนี้เวลา เวลาที่เรารับรู้สิ่งต่างๆที่กระทบกับตัวเราเนี่ยอย่างเช่น คำพูดของอาจารย์ที่บอกว่า ในกรณีของอาจารย์ท่านบอกให้เรา เอ่อไม่ต้องเอาไปอะไรนะอาจารย์แจ้งมาว่าแผนกิจกรรมไม่ให้ซ้ำกับเล่มอื่นๆใดๆให้คิดกิจกรรมเองใหม่หมดถูกไหม ทีนี้ในส่วนของแล้วก็มันก็จะมีคอมเมนต์ของปอเนาะที่ที่พูดไว้ถูกไหมนั่นนู่นนี่เยอะเลยนะคะทีนี้ ตรงนี้ครูอยากจะบอกว่า ไม่ว่ามุมมองของอาจารย์ไม่ว่าจะมุมมองของปอ ไม่ว่าจะมุมมองของใครก็แล้วแต่อยู่ในโลกใบนี้เนี่ยนะ ถามว่า มันจะขึ้นอยู่กับคือคือเอาเอาง่ายๆคือทุกทุกอย่างอ่ะ มันจะมีเหตุมันจะมีปัจจัยของมันอยู่อาจารย์ที่พูดแบบนั้นท่านก็จะมีเหตุ มีปัจจัยในตัวของอาจารย์ท่าน อ่าแล้วก็ภายในตัวเราถูกไหมภายในตัวปอมันก็จะมีเหตุมันมีปัจจัยหลายๆอย่างนะแล้วทีนี้วิทยานิพนธ์มันก็จะมีเหตุมันก็จะมีปัจจัยของมันอยู่